สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานี โดยการนำของดร.ธนดร พุทธรักษ์ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยเหล่าผู้บริหาร อุปนายกสมาคม เลขาธิการ และคณะกรรมการ พร้อมที่จะส่งเสริมการกีฬาให้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากผลงานในปีพุทธศักราช 2555 ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 41 เชียงใหม่เกม จังหวัดอุดรธานีอยู่อันดับที่ 54 ของประเทศ โดยมี 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน และ 8 เหรียญทองแดง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2556 ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 สุพรรณบุรีเกม จังหวัดอุดรธานีอยู่อันดับที่ 38 ของประเทศ โดยมี 3 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดง และครั้งล่าสุดจากการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 43 นครราชสีมาเกม ถือเป็นประวัติศาสตร์ของชาวจังหวัดอุดรธานี ที่มีการทำลายสถิติถึง 12 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 15 เหรียญทองแดง เป็นอันดับที่ 11 ของประเทศ ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 44 สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานี ได้สนองนโยบายจากท่านวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ที่ตั้งความหวังไว้ 30 เหรียญทอง และจะต้องติดท็อป 10 ของกีฬาแห่งชาติ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานี ขอขอบคุณทุกหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนทุกภาคส่วน และนายปรีชาชัยรัตน์ที่ให้การสนับสนุนและความร่วมมือเป็นอย่างดี ในการทำงานเพื่อทำให้ผลงานเป็นเกียรติประวัติ และนำความภาคภูมิใจมาสู่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีต่อไป และนี่คือสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานี พร้อมจะพัฒนากีฬาทุกชนิดสู่ความเป็นสากล คิดถึงกีฬา คิดถึงสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานี